พี่น้องคะน้องอูฐน่ารักมากเลย เออ น่ารักน่ารักน่ารัก <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ น้องอูฐสวัสดีครับ น้องอูฐ look happy happy อูฐ อืมน่ารักนะลูก หนูน่ารักนะครับ ให้จับหน่อยนะ สุดหล่อนะ จับหน่อยนะสุดหล่อ อูฐยังเล็กอยู่ พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะน้องอูฐเดี๋ยวใส่บริการอยู่หมองนี่แหละ เมืองเพเพ Petra Petra นี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> จุกจิก จุกจิก ตรงนี้เป็นไอ คาเฟ่นะคะ แล้วก็ขายของที่ระลึก นู่นเนาะนะกำลัง น้องอูฐกำลังเดิน <laughs> ขอบคุณนะคะ ใครอยากขี่อูฐนะคะ ทุกคนมาเลยค่ะ อียิปต์ก็มีเจเอ่อจอร์แดนก็มี แต่ที่นี่จอร์แดนนะทุกคนนะ เนี่ย ให้บริการตรงจุดนี้แหละอ่า ก็ ภูเขาสีชมพูนะคะ สวยงามมากๆเลยนะไปละไปละไปละ น้องพี่น้องพี่น้อง เมื่อกี้เราขี่ไปแล้ว เขาขึ้นไปข้างบนนู่น เดี๋ยวเราขึ้นไปบ้างเนาะ
ตกคนละหกร้อยก็คือสิบห้าดีน่า เหรียญเหรอ เออจ่ายเหรียญก็ได้ นี่ไอ้ที่เขาถ่ายรูปกันคือตรงนี้ใช่ไหมเจี๊ยบ ร้อยร้อยกว่านิด ที่มันปีเนี่ยเนี่ย ขึ้นมาเป็นวิวข้างบนเนี่ยเออแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็มีอีก เอาข้างหน้าเดินไปได้ใช่ไหมข้างหน้ามีถ่ายไหม
อืม
มีอีกมี theater ลงไปอีกสองกิโล อ๋อ
โอ้ ทุกคนมันจะมีหลายแยกนะหลายแยกหลายแทรก ต้องไปนะข้างบนก็ขึ้นไปได้ไปถ่ายรูปนะ ขึ้นไปแล้วมันจะสูงใช่ไหมนู่น ที่ธงเขาปักอยู่นู่น มันมีทางเดินทางคือเดินขึ้นไป อ๋อแล้วเสียตังค์ขึ้นไป
มือแต่ผม
อืม
หกร้อยบาทต่อคนใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนถ่ายรูปกันนะ ทุกคนคะ ชมความงามของหินทั้งสองฝั่งนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ภูเขาสีชมพูของเมืองเพชร Petra มันจะแบบแยกออกเป็นสองฝั่งนะคะจากการกัดเซาะของน้ำน้ำฝน มีความสูงต่ำที่ต่างกัน ที่มันเป็นเมืองเอ่อ หินสีชมพูเนี่ย ภูเขาสีชมพูเนี่ย ก็เพราะว่าดินแดนแถวเนี้ยมันเป็นทะเลทราย มันไม่มีต้นไม้ด้วย สวยงามมากๆ เพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวนะคะที่นี่จอร์แดนค่ะเมือง Petra นะคะทุกคน เมือง Petra นี่เราเดินไปตรงนี้นะคะทุกคนนะ เดินไปสักหน่อย แล้วก็ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าถ้าจะไปอีกอีกจุดหนึ่งอ่ะมันจะต้องใช้เวลาสองชั่วโมงซึ่งเราไม่มีเวลานะทุกคนนะ เพราะรถก็แบบ นัดให้ไปเจอ ตอนเที่ยงเนาะ เพราะว่าต้องมีจุดที่ไปหลายจุดเนาะ แต่ตอนนี้เดินมาชมนิดนึงเนาะ เดินมาชมจุดนี้แล้วก็จะเดินกลับ สวยงามมาก ระหว่างทางที่เดินเข้ามาก็สวยงามที่สุดแล้ว <laughs> มาถึงที่นี่มันก็จะสวยเป็นคนละแบบ เออหินแต่ละก้อนน่ะ ก็จะต่างกันไปนะทุกคนนะ โอ้ มีความสุขมากเลยค่ะ มาเที่ยวจอร์แดน ชอบมาก โอ้โห สวยมากเลยอะ ดูน้องเหมียวเหมียว แมว เหมียวเอ้ย แมวเอาแมว แมวอีหลาทักทายแต่ลูก แมวเอ้ยแมวน้อยนี่ นี่ ไม่มีอะไรให้เหมียวกินเลย พี่น้องมึง มันเป็นมันเป็นเขาเจ้าจุด จอรู้ไว้เนาะจะเป็นจอรู้ไว้เนาะนี่เนาะ เพื่อเหรอหน้าผาขึ้นไป โอ้ยงามคักงามขนาด โอ้ย พาอีพ่ออีแม่มาเที่ยว พาคุณสามีสุดที่รักมาเที่ยวโอ้เพื่อเหรอมันเป็นแบบนั้น อ้ายงามคัก น้องอูฐสองตัว น้องอูฐสองตัวเราขี่แล้ว เราไม่ต้องขี่อีก อันนี้เป็นรูอะไรเข้าไปเราไม่เข้าไปหรอก แต่ว่ายังไงอะมามาสัมผัสนิดนึงเนาะ มาสัมผัสหินนิดนึง สัมผัสหินนิดนึง ไม่มาแล้วถ้างั้นก็เรียกว่ามาไม่ถึง มาสัมผัสพี่น้อง มาสัมผัสอ่ะ โอ้ my god beautiful สวยมาก โอเค พาไปอีกแล้วเราไปดูดูตรงรูนิดนึง ดูตรงรูเนาะ นี่จ้ะ โอ้ตรงนี้สามารถอ๋อสำหรับที่นอนหรือเปล่า เออประกอบประกอบพิธี เขาทำที่ประกอบพิธี ดูน้องอูฐ น้องอูฐสองตัว น่ารักจังเลยอ่ะ โอเค งามพูดละ พี่น้องเอ้ยเป็นเนินภูเขา สูงต่ำ สวยงาม อือฮึงั้นแล้วเราเข้ามาพอแบบประมาณแล้วล่ะ จะมีอีกแบบสวยๆมากๆวันหน้าขึ้นมาใหม่เนาะ มีโอกาสมีเวลา โอเคเราค่อยมาใหม่ เดินมาตรงนี้แล้วเราก็กลับไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะกลับไปที่รถก่อน ขายของฝาก ขายของฝาก อ๋อนี่ไงรถรถรถกลับไปอ่ะ อืมโอ้พูดละเป็นน้องสัตว์ที่พี่น้องจ้ะ อืม นี่นี่ สวยงามมากเลยทุกคน สวยงามมากเลย เจอคนไทยละ สวยมาก กลับแล้วเหรอมาคนเดียวเหรอ โอ้โอเคนึกว่าไม่มีเพื่อน อ๋อเรามีห้องน้ำไปไปเข้าห้องน้ำ เอาตรงนี้สวยมากเลยอะ สวยทั้งสวยมากทุกคน น้องจ้าขอเชิญชม ความงามของ โอ้หิน หินภูเขาสีชมพู งามจริงๆเลยอะ มันเป็นมันเป็นเขตทะเลทรายมันก็เลยเป็นสีชมพูเนาะ เออมันก่อตัวขึ้นมาแล้วก็ ล้านล้านล้านปีเนาะ แล้วก็เป็นประมาณนี้แล้วก็จะมี อ่า ตามร่องนี้มันจะเป็นแบบเหมือนน้ำอะร่องน้ำ ร่องน้ำเซาะแล้วก็ทำให้เป็นร่อง สวยสวย เดินไปเดินไป เดินตาม ตามเพื่อนไป พี่น้องก็ได้ข่อยทายจนมาสิมดแบต สิมดแบตสิมดเอ้ memory มันงามอีหลี ว้าวพูดล่ะเขาเจ้าแกะสลักไป สุดยอดเลยมองนี่ งามงามงาม พี่น้อง ชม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  ชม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  จ้า จ้าเจ๊เอามาเร็วมาเร็ว สวัสดีค่ะ มาขี่น้องอูฐด้วยกันค่ะ โอ้โห เมือง Petra ค่ะทุกคนน้องอูฐน่ารักมากเลย happy happy เลิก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  พี่น้องจ๊ะ สวยไหม ภูเขาสีชมพู โขดหิน ทั้งสองฝั่ง แล้วก็เป็นช่องแคบๆอยู่ตรงกลาง โอ้สวยจริงๆเลยอ่ะ เมือง Petra พี่น้องอย่าลืมมาเที่ยวนะจ้า สวยมากเลยทุกคน ทุกคนคะขอเชิญชมความงามของเอ่อ หมู่เพาะภูเขาสีชมพูนะคะโขดหินสีชมพูที่เมือง Petra ค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆนักท่องเที่ยวเยอะมากสวยจริงๆเลย โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ เราเดินไปเรื่อยๆขอบคุณค่ะ คุณหลังมองเข้าไป พี่น้องจ้าขอเชิญชมโขดหิน ทั้งสองฝั่ง มาชนกันแคบๆสวยงามมากเลยเมือง Petra พี่น้อง เมืองมรดกโลกคุณล่ะขึ้นไปคุณล่ะสูงสูงขนาดเลยแคบๆเองนะทุกคนนะ เราก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะ โอ้ my god so beautiful คุณล่ะขอไปอีกพี่น้องคุณล่ะงามขนาดเลยงามขนาด โอ้ยงาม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  แล้วพี่น้องมาเที่ยวน้ำกัน มาเที่ยวด้วยกันมาเที่ยวด้วยกัน โขดหินแม่ง Amazing Amazing เมือง Petra เป็นเมืองมรดกของของโลกนะทุกคนนะ นี่มาสัมผัสก่อน สัมผัสหน่อย ว้าวงาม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  เดี๋ยวจะถ่ายไหมพี่น้อง
Te voy a pedir la
ขอบคุณมาก
crema esta, ¿eh? Porque yo los labios los tengo muy secos muchas veces.
งาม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  พี่น้องจ้าขอเชิญชมความงามของหิน สีชมพูเมือง Petra มรดกโลกว้าวงามอีหลีพี่น้องงามอีหลีงามอีหลีอ่อนซ้อนอีหลีพูน พูดล่ะ สวยงามมากเลยอ่ะ เงียบหลายอ่อนซ้อนหลาย โอ้อย่าลืมมาเที่ยวนะพี่น้องเอ้ยงามอีหลี สวัสดีค่ะ มาขี่น้องอูฐด้วยกันนะคะ ทุกคนมาขี่น้องอูฐด้วยกันที่เมือง Petra ค่ะ สวยมาก Amazing
آه بس خلينا نشوف إحنا بس يرجع نحن.
Photo photo video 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 อ้าวเช thank you พี่น้องจ๋าขอเชิญชมความงามของหินที่เขาก่อตัวสร้างตัวของเขาเองนะคะ เอ่อ ระหว่าง ระหว่างสองสองฝั่ง สวยงามมากเลย หินสีชมพูเมือง Petra ทุกคน นี่ สูงมากทุนสูง หน้าผา งาม สวยงามมาก ประเทศจอร์แดนทุกคน เมือง Petra ประเทศจอร์แดน This amazing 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 โอ้ Oh my god น้องจ้ะ ถอดหมวกก่อน ชมความงาม งามอีหลี ก็ล่ะ ไปไปพี่น้อง พามาเที่ยวคักๆอืมถ่ายตามมา
ชอบชอบการโยนใช่ไหมคะ เฮียก็ไทย
โอ้หมอนี่แฮงงามค่ะพี่น้องมึง ป้า งามค่ะงามแน่ งามตลอดงามตลอดฟัง ก็ล่ะ เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนเดินไปเรื่อยๆ พี่น้องจ้า งามอีหลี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  พี่น้อง ขอเชิญชมเมือง Petra โขดหินสีชมพูพี่น้องจ้า ขอสัมผัสหน่อยนะขอสัมผัสหน่อย ขอสัมผัสหน่อยจ้า
หมายความว่า เป็นวงจรมันไปเรื่อยๆนี่ใช่ ถ้าเลี้ยงน้อยก็ไม่คุ้มกับกำไรมันน้อย รอบรอบหนึ่งประมาณกี่เดือนครับประมาณสองเดือน คือส่งขายได้เลยตั้งแต่เป็นเกียบมาเนี่ย ปีนึงก็ประมาณหกรุ่น สองเดือนเราก็จะเลี้ยงจริงๆอยู่ประมาณไม่เกินสี่สิบวัน
อ๋อที่เหลือเอาเอามาเป็นลูกเจี๊ยบ
ที่เหลือนี่เอามาล้าง
Maman, tu me prends une photo?
C'est long là.
C'est ça. Et regarde, même.
อืม ขอบคุณมากนะคะที่รับชม เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ มองมองกลับไปทุกคนมองกลับไป พูดละ เดินก็ต้องระวังนะคะหินมันเป็นแบบขรุขระนะคะ มัวถ่ายแต่ <laughs> วิดีโอมันก็จะแบบ อาจจะสะดุดล้มได้ โอ้โหแม่ก็สวยมากเลย สวยมากๆเลยอ่ะ สวยมากเลยถ่ายรูปก่อนนะทุกคนนะ พี่น้องจ้าย่างต่อจ้ะ โอ้โหหินงามอีหลี เมือง Petra พี่น้อง พูดละขึ้นไปสูงๆพูดละ โอ้ ไกด์ก็เดินเร็วมาก พื้นที่มันกว้างมั้งงี้พี่น้อง พื้นที่มันใหญ่พูดละก็จะเดินไปแล้วเหลือแต่ข่อย พูดละพี่น้องมึงหด หินเขาก่อตัวสร้างตัวของเขาเองเนาะเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นล็อกต่างๆเนี่ย โอ้โหสุดยอด พี่น้องจ๋ามาเราต้องสัมผัสมาเราต้องสัมผัส นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้โห งามอีหลีพุ่นละ สวยอีหลีเนี่ย ข่อยสามารถมาอยู่หม่องนี้ได้ <laughs> สู่มือสู่เว้นได้นะงามขนาดนี้ปื๊ดพุ่นละ สวยที่สุดแล้ว ไกด์ก็อธิบายไปทุกคน เดินไม่ทันเพื่อนหรอกว่าบ่อน้ำปะนะ อืม อ๋อบ่อเก็บน้ำใช้ปะนะ ก็ดีแต่ สกัดหินไว้เก็บไว้เก็บน้ำใช้พุละ ฉลาดเนาะมนุษย์นี่พุละ โอ้ยน้ำอีหลีพี่น้อง ถ้าแต่ฝนตกมาเห็นอะไรมันก็สิจาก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  คอยถอดหมวกออก ข้างหน้าคอยพี่น้อง คอยออนซ้อนธรรมชาติ ออนซ้อนธรรมชาติ น้ำแต่ นี่คือธรรมชาตินะก็คือเปลือกโลกนะทุกคนเปลือกโลก ที่มหัศจรรย์มาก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  นะคะมา ย่างมาน้ำกัน ย่างไป เฉยๆก็ต้องสัมผัสด้วยสัมผัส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  สัมผัสโอ้ได้มาหอดหน้าถึง ได้มาเยี่ยมมาชม ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานมาเที่ยวเด้อพี่ เอเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง พูดละขึ้นมาสูงอ่ะ Oh my god สวยจังเลยอ่ะ พี่น้องมันเป็นอะไรใช่ไหมโอ้มันเป็นแบบนี้เนาะ So beautiful งามดีพี่น้อง เป็นระยะทางที่ไกลที่พี่น้องก็อยากจะ กว้างใหญ่ขึ้นอย่างพะนะ อ่อนซ้อนคัก ไม่มีอะไรจะสวยงามไปกว่าธรรมชาติอีกแล้วเนาะ พูดละ มาพี่น้องมา พาไปเที่ยว Oh my god ที่นี่จอร์แดนพี่น้องจ้า จอร์แดน ผู้นี่ หินสีชมพู ที่เขาว่าหินสีชมพู เป็นเมืองมรดกของโลกนะทุกคนเมืองมรดกของโลก โอ้งามงามอีหลีพี่น้อง โอ้ยพุ่นล่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะพี่น้องเด้อ งามอีหลีพุ่นล่ะ ถ่ายรูปกันนะถ่ายรูปถ่ายรูป